ก็ถ้าในบ้านเนี่ยครับก็อยากกินอะไรก็ทำอันนั้นนะครับ ผมชื่ออาทิตย์นาคะอายุ 17 ครับ ผมโตขึ้น ผมอยากเป็นเชฟครับทำอาหารอะไรเงี้ยครับ ผมก็ ถ้าผมมีร้านอาหารเป็นของตัวเองนะครับ อยากจะทำอาหารของลาหูเนี่ยครับ ขายด้วย เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ลองชิม เมนูของลาหูบ้างนะครับ เพราะว่าผมไม่มีสัญชาติ ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะเปิดร้านอาหารเป็นของผมได้ครับ ไม่มีสัญชาติผมก็อยากออกไปทำงานแล้วครับ ผมก็อยากไปทำงานร้านอาหารอะไรเงี้ยครับ